สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ ยี่สิบแปด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ เผยตัวเลขมหาศาลทำให้อั้มพัชราภาก้าวสู่ปีที่ ยี่สิบแปด กับวิกหมอชิต ต้องยอมรับว่าซุปตาสาวอั้มพัชราภากลายเป็นโลโก้ของช่องเจ็ดไปแล้วไม่ว่าจะมีดาวรุ่งดวงใหม่ฉายแสดงขึ้นแต่ก็ไม่มีใครแทนที่เธอได้แม้ปัจจุบันเธอจะไม่มีผลงานแสดงให้ได้ชมกัน แต่ชื่อเสียงของเธอก็อยู่ในพื้นที่สื่อตลอด ล่าสุดมีรายงานเปิดเผยว่าอั้มพัชราภาได้ต่อสัญญากับทางวิกหมอชิตเพิ่มก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบแปด กับบ้านหลังเก่าหลังเดิมพร้อมรับจุกจุก ยี่สิบ ล้านบาท เท่านั้นไม่พอสาวอั้มยังได้เป็นหุ้นส่วนธุรกิจร่วม เตรียมขยายตลาดสู่ต่างประเทศเร็วๆนี้อีกด้วย การันตีคนนี้แหละตำแหน่งดาวค้างฟ้าตัวจริงเสียจริง